สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Colourful Colour Yo ค่ะ กับโยโยธกาจุลโลบลค่ะพบกับโยอย่างนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งเราจัดเอาไว้เป็นวัน Color Home รู้เรื่องบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราได้วิทยากรเนี่ย โหอีกแล้วโยต้องคัดแต่คนฝีมือเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมนะคะ มาพูดคุยในเรื่องปัญหาเรื่องบ้าน การดูแลบ้าน การจัดเก็บบ้าน เพราะว่านะคะวันนี้เราได้สถาปนิกรูปหล่อจิตใจงามไม่ใช่ประกวดนาง <laughs> งามเลยนะคะเป็นคนที่อาจารย์นพดลเทือกสุบรรณนะคะอาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษนะคะคณะสถาปัตยกรรมนะคะของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยคงจะต้องไปคุยกับอาจารย์ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้นะคะเราจะมีในช่วง Color News นะคะ Color Talk และก็ Color Jam และในส่วนของ Color Jam เนี่ยคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ค่ะในเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านค่ะตอนนี้นะคะเราเข้าไปอยู่ในช่วง Color News ดีกว่าค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Color News ค่ะกับรายการ Colourful Colour Yo ค่ะตอนนี้นะคะโยนั่งอยู่กับอาจารย์ตองอาจารย์นพดลเทือกสุบรรณเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงคะคุณผู้ชมอย่างที่โยล่ำลือมันนี่โยคัดมาแล้วเนี่ย
คัดมาเลยใช่ไหมครับ
คือคัดมาแล้วนอกจาก <laughs> จะฝีมือดีต้องหน้าตาดีด้วย
อ๋อโอเคครับ
ไม่งั้นไม่ครบนะไม่ครบเพราะว่ามันไม่ตื่นตาตื่นใจ
โอเค ผมเห็นแล้ว มีไอ้แขกรับเชิญของคุณโยแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดา
<laughs> ไม่ใช่แขกรับเชิญวิทยากรประจำแต่ละคนไม่ธรรมดา
เป็นวิทยากรประจำเลยใช่ไหมครับ ผมนี่ drop ไปเลยอะ
โอ้โหไม่หรอกอาจารย์ไม่เป็นไรเรามีความมั่นใจค่ะ
โอเคครับได้ครับ
ค่ะอาจารย์คะพอดีว่าช่วงนี้เนี่ย เราเนี่ยจะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของวันนี้ซึ่งเป็นวันเกี่ยวกับบ้านเห็นบอกอาจารย์เตรียมไว้เรื่องราวมากมายเลยเรื่องบ้าน
ครับ ครับ เป็นขั้นเป็นตอนกันไปนะครับก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้
ค่ะ
ค่อยๆนะครับค่อยๆเข้ามา ปรับเปลี่ยน
ค่ะ
บ้านของตัวเอง
ค่ะ
ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นหันกลับมาอยู่
ที่อยู่กับบ้านของตัวเองถูกไหมคะ
ให้หันกลับมาอยู่ ในบ้านมากกว่านอกบ้านนะ
ใช่จริงๆแล้วในบ้านเนี่ยในเรื่องราวที่ว่าเราจัดให้วันนี้เป็นวันเรื่องบ้านทำไมไหมคะคุณผู้ชมเพราะว่าอยู่คิดว่า มันมีปัญหาจุกจิกกันในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆคือไอ้เรื่องใหญ่ๆให้คนที่เขาแบบว่าทำบ้านโดยตรงทำได้ แต่ไอ้เรื่องราวในบ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยคำว่าบ้านในที่นี้มันก็รวมทั้งคอนโดมันคือที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
ยิ่งช่วงนี้อาจารย์ปัญหาอะไรไหมคะน้ำท่วม
อืมใช่เลยครับ
นะคะเพราะว่าข่าวที่ของเรานะคะที่มาดูเนี่ยแล้วมันเป็นบทความจาก Daily News ค่ะก็พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบปัญหาบ้านหลังน้ำลดเพราะว่าหลายที่เนี่ยน้ำลดไปแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับหลายที่ ก็ ทุเลาลงอ่ะผมว่านะอืม
ค่ะ แต่ที่ปัญหาที่ตามมาตอนแรกอาจารย์ตองบอกว่าคุณโยรู้ไหมว่าปัญหามันตามมาเยอะมาก
ใช่ครับใช่เป็นปัญหาจุกจิกร้อยแปดมากเลยที่ถ้าเกิดเราไม่ตั้งหลักดีๆเนี่ยบางคนก็ยังแบบเครียดนะครับกังวลแล้วก็แบบ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อยากจะให้หลายๆคนเนี่ยตั้งสติดีๆนะครับแล้วก็ค่อยคิดเป็นทีละ
อืม
step ไป
ค่ะจากบทความเขาบอกว่าแม้น้ำลดเนี่ยปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยมันก็มีตามมาเขาบอกว่าอันดับแรกคือในเรื่องของการตรวจสอบสภาพของรอบบ้านก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็โครงสร้างบ้านได้แก่อะไรบ้างคะอาจารย์
ใช่ ให้ผมอยากจะให้แยกเป็น2ส่วนอย่างนี้นะครับคือส่วนที่มันเป็นโครงสร้างหลักที่มันสำคัญจริงๆนะครับเช่นฐานราก
ค่ะ ค่ะ
เสาคานพื้น โครงหลังคาและวัสดุมุงหลังคา
ค่ะ ค่ะ
คือถ้า โครงสร้างเหล่านี้เนี่ยนะครับยังอยู่ครบไม่เอียงไม่แตกร้าวเนี่ยครับอย่างน้อยๆเนี่ยคุณผู้ชมก็สบายใจไปได้แล้วว่า 40% ของบ้านคุณเนี่ยยังใช้ได้
อืม
นะครับแต่ถ้ามันเริ่มมีการเอียงแตกร้าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คงต้องให้วิศวกรเนี่ยเขาเข้ามาดูแล
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี้โครงสร้างถัดไปนะครับหลังจากที่เรารู้ว่าโอเค
ค่ะ
40% ของบ้านเรายังใช้ได้ใจชื้นได้เนี่ยนะครับก็เข้าไปดูข้างในซะหน่อยว่า
ค่ะ
ผนัง วัสดุปูพื้นผนังฝ้าเพดานและงานระบบ
ค่ะ ค่ะ
ยังสามารถใช้ได้หรือเปล่า
อืมแต่ว่าปัญหาคือหลังจากที่น้ำลดไปแล้วเนี่ยอย่างพวกเรื่องฝ้าเรื่องอะไรเนี่ยเห็นบอกว่ามันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความชื้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับความชื้นเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยนะครับของปัญหาหลังจากน้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เอาเป็นว่าง่ายๆกันครับว่าถ้ามันยังมีความชื้นอยู่เนี่ยเราคงทำอะไรมากไม่ได้
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเอาล่ะถ้าเกิดโครงสร้างบ้านเรายังอยู่นะครับเราสามารถเข้าไปตรวจสอบในบ้านได้เนี่ย
ค่ะ
พื้นอันดับแรกนะครับวัสดุปูพื้นเนี่ยมีการลอกล่อนหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างเช่นถ้ามันเป็นกระเบื้องเนี่ยนะครับก็เช็ดทำความสะอาดได้นะครับขัดเชื้อราจาก
ค่ะ
ตรงแนวยาแนวเนี่ย
ค่ะ
ก็จบก็ใช้ได้แต่ถ้าเป็นปาเก้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะบวมแล้วก็ลอกล่อนออกมา
แล้วเราจะทำยังไงอะคะอาจารย์
ก็
ต้องเลาะออกมาใหม่เลย
ลอกออกมาเลย ต้องลอกมาเลยผมอยากให้มองอย่างนี้นะครับคุณโยแล้วก็คุณผู้ชมด้วยก็คือว่า เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ยังไงคะ
ค่าใช้จ่ายเรามีอยู่แล้วแน่นอนนะครับ
อือฮึ หุยจ่ายเยอะด้วย
ใช่มันมีอยู่แล้ว
5,000 หมื่นนึงไม่พอหรอก
ใช่แต่ทีนี้ เราต้องมาเรียงลำดับนะครับว่าเราจะซ่อมอะไรก่อนนะครับอย่างที่บอกคือเอาให้มันอยู่อาศัยได้ก่อนนะครับนั่นคืออันดับแรกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆจัดสรรค่าใช้จ่ายไปทีละส่วนเท่าที่จำเป็นก่อนนะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยถ้างบสามารถจ่ายได้ก็จ่ายไปเลยซ่อมไปเลยคิดซะว่าเป็นการซ่อมใหญ่
ค่ะ
นะครับเพราะบางคนเนี่ยบ้านก็ไม่เคยบางคนไม่ได้เคยเช็ดไม่เคยถู
อืม ค่ะ
ถือโอกาสเปลี่ยนสีใหม่ก็คราวนี้แหละ
ค่ะ
นะครับรื้อพื้นใหม่
แล้วถ้าบ้านไม้ล่ะคะอาจารย์คือเผอิญว่าเห็นส่วนใหญ่ภาพข่าวที่ออกมาเนี่ยก็จะเห็นบางทีแบบบ้านเนี่ยก็หายไปครึ่งหนึ่งเลย
ครับ ใช่ครับจมน้ำไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
จมน้ำไปครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยจะทำยังไงคะ
ก็ถ้าเกิดมันมีการบวมหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ควรจะเปลี่ยนซะอย่างเช่นวงกบหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ถอดมาซะนะครับถ้าเกิดสมมุติมันยังเอาไปตากแดดให้มันแห้งสนิทแล้วมันยังใช้ได้เนี่ยก็เอามาใช้แต่บางอย่างเนี่ยถ้าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะครับส่วนพวกอุปกรณ์ต่างๆบานพับที่เป็นสนิมเนี่ยครับก็เอากระดาษทรายขัดซะนะครับแล้วก็ทาสี
ค่ะ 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 อ๋อบรรพับนี้ใช้กระดาษทรายขัดได้
ถ้าอันไหนที่เป็นสนิมนะครับก็ขัดไปซักแล้วก็เอาสีกันสนิมนะครับทาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทาสีทับหรืออะไรในกรณีที่มันเป็น โลหะอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ และอย่างที่อย่างบ้านตามต่างจังหวัดเพราะว่าอย่างถ้าบ้านตามต่างจังหวัดนี่ก็จะเป็นใช้ไม้ทั่วไปในการสร้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดอย่างนั้นจะทำยังไงถ้าเกิดว่าในเมืองเนี่ยยังก็มียังเป็นโครงสร้างที่เป็นปูนเนี่ยคะอาจารย์
อืม จริงๆเวลาที่เป็นโครงสร้างไม้เนี่ยนะครับมันมีการยืดหยุ่นของตัวมันเองเนี่ยมากกว่าโครงสร้างปูนอีกมันยังพอจะมีการให้ตัวกันได้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านปูนเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการเปลี่ยน
อืม เหรอคะ อา ค่ะ
มีแรงมากระทำมากๆเนี่ยมันมีการแคร็กแตกร้าวเนี่ยค่อนข้างมากดังนั้นบ้านไม้เนี่ยบางทีถ้าเกิดเราลองดูเนี่ยมันอาจจะมีอันไหนที่เราเปลี่ยนบางตัวได้เนี่ยเปลี่ยน
ค่ะ ไปไปมาบ้านไม้ดีกว่า
เออผมแบบรู้สึกอย่างนั้นนะครับมันก็มีข้อเสียข้อดีต่างกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่แต่ว่าอย่างหนึ่งนะที่โยดูเลยได้อย่างหนึ่งทำไมไหมคะคิดถึงบ้านสมัยโบราณ
อืมฮึ
ที่แบบว่ายกเสาสูง
ครับ
เห็นแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมคนสมัยก่อนเนี่ยถึงทำบ้านยกเสาสูง
ใช่ครับก็อันนี้แหละครับเป็นอะไรที่ ผมว่ามันเป็นการเตือนดังๆนะ
ค่ะ
ให้กับ คนทั่วไปในประเทศเราเนี่ยได้รู้ว่าจริงๆแล้ววิถีชีวิตของเราเนี่ยเคยอยู่กันมายังไงนะครับ บ้านที่ยกเสาสูงเนี่ยมันเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศของเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาวิถีของเมืองเนี่ยมาใช้เนี่ยมันก็จะเจอปัญหาแบบนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราไม่เคยรู้หรอกครับว่าพื้นที่หรือภูมิประเทศเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นแอ่งเป็นหลุมมายังไงยกตัวอย่างอย่างหาดใหญ่เนี่ยครับเป็นแอ่งกระทะแต่ว่าเป็นเมืองที่เจริญมาก
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เมืองหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้แล้ววิถีชีวิตเขาเปลี่ยนเป็นวิถีเมืองหมดแล้วไงครับ
ค่ะ
มันก็จะต้องเจอปัญหาแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็คือว่าถ้ายังไงเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องดูในเรื่องของโครงสร้างบ้านก่อนตรวจเช็คก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เข้ามาดูว่าอะไรยังใช้ได้
สำคัญที่สุดเลยครับ ใช่ครับ
ใช้ไม่ได้บ้างถ้าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้มีการเอามาประยุกต์อะไรได้บ้างไหมคะอาจารย์
ผมว่า
คือถ้าบอกว่าเงินมันโหยน้ำก็ท่วมเงินก็ไม่มี
อ๋ออันเนี้ยต้องเอาดีไซน์เข้ามาใช้นะครับเนี่ยถ้าเกิดฝ้าถ้าสมมติฝ้าเนี่ยมัน
ค่ะ
มันชื้นใช่ไหมครับมันลุ่ย
ฝ้าชื้นเป็นลุยลุยบ้างลาขึ้นบ้าง
ผมว่าเปิดมันเลยดีกว่า
เปิดให้โล่งไปเลย
เปิดไปโล่งแล้วก็เดินสายไฟใหม่เพราะสายไฟเนี่ยสมมติ มันชื้นนะครับเราก็ต้องมาเช็คอยู่แล้วนะครับก็ถือโอกาสจัดระเบียบอะไรมันแล้วก็แต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชอบแต่ถามว่าวิธีมีไหมมีแน่นอนครับคือดีไซน์เนี่ยสามารถเข้ามาแก้ปัญหาได้หลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเพราะไงไหมคะบอกคุณผู้ชมเนื่องจากว่าตอนช่วงสุดท้ายรายการในช่วงของ Color Jam เนี่ยอาจารย์ตองจะดีไซน์ให้เห็นกันสดๆ
ก็ลองดูครับลองดูผมก็ไม่รู้ว่า จะสามารถถ่ายทอด คำพูดแปลเป็นรูปภาพได้ขนาดไหนนะครับก็เพราะว่าทุกคนมีความฝันของตัวเองอยู่แล้วครับ
ค่ะเพราะว่าในช่วงในส่วนของ Color Jam ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคุณผู้ชมต้องติดตามต่อไปเพราะเนื่องจากทำไมคะเนื่องจากว่าอาจารย์จะสเก็ตบ้านในฝันให้คุณผู้ชมพูดมาแล้วอาจารย์จะลองสเก็ตบ้านในฝันให้คุณผู้ชมได้เห็น
ใช่ลองดูฮะ
ว่าเป็นยังไง
ลองดูครับ
ค่ะแล้วก็เอาง่ายๆก็คือว่าในช่วงนี้ในเรื่องของกลับมาในส่วนของเรื่องของน้ำท่วมก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าอยากให้คุณผู้ชมนะให้กำลังใจตัวเองว่าเอาแหละไม่เป็นไร
อืม
บ้านเราเนี่ยหลังจากที่ว่ามันเราต้องผ่านวิกฤตอะไรที่มันทำให้เราแย่ไปแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าเราได้โอกาส มาทำบ้านของเราให้ใหม่
ใช่ครับ
ทำบ้านของเราให้น่าอยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์ตอเนี่ยจะมาพูดคุยในเรื่องบ้านอีกเหมือนกันแต่เป็นบ้านยังไงคะอาจารย์
ครับ ก็เป็นบ้านที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับที่ อยากจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากกว่าอยู่ข้างนอก
ค่ะก็เรียกว่าเราจะทำยังไงนะคะในการสร้างความสุขให้กับบ้านของเราในช่วงหน้าในช่วง Color Talk ค่ะ